เรื่องเทวดาเนี่ยนะที่ว่าหลอกคนปฏิบัติเนี่ยนะ เรื่องนี้เนี่ย มันมีมานานแล้วนะ คือเทวดาเนี่ยมันมีอยู่สองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายพวกสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นชอบประพฤติถูกต้อง อีกฝ่ายหนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิ อันพวกนี้เนี่ยชอบมีความเห็นตรงกันข้ามกับคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โดยเฉพาะเทวดาฝ่ายที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ย มันจะมีสวรรค์ชั้นหนึ่ง เขาเรียกว่าสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัสดี สวรรค์ชั้นนี้แปลก แบ่งครึ่งกันคนละครึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเนี่ย เป็นเทวดานะพวกฝ่ายสัมมาทิฏฐิ นะมี พระราชามีเทวดาเป็นหัวหน้าใหญ่เป็นผู้ปกครอง ฝ่ายอีกพวกหนึ่งเนี่ย เป็นพวกมิจฉาทิฏฐิ พวกนี้เนี่ยย่อมมีความเห็นเป็นคนละพวกเป็นคนละฝ่ายชอบเห็นแย้งกับที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ก็อยู่ในชั้นเดียวกันนี่แหละคือชั้นปรนิมมิตวสวัสดี พวกนี้เนี่ย ถือว่าเป็นเทวดาซึ่งมีฤทธิ์มีอำนาจมากนะสามารถที่จะควบคุมสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ให้อยู่ในอำนาจนะให้ตกอยู่ในอำนาจล่อลวงสัตว์ทุกอย่างเพื่อไม่ให้ประพฤติปฏิบัติไปในทางที่ถูกต้องให้เหนือกว่าพวกเขาได้ นี่จะเห็นว่า ในคราวที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ย เสด็จอุบัติขึ้นมายังโลกมนุษย์เราเนี่ย พญามารตนนี้ซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่เนี่ย ก็ได้เพียรพยายามติดตามเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมาตลอดเวลา นะจนมาปรากฏเอาเต็มที่เนี่ย ก็ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย อายุครบ29ปีแล้วตัดสินใจออกนะออกบวช พญามารตัวนี้เนี่ย จึงเข้ามาทูลนะ ถวายเลยบอกว่า ขออย่าให้พระองค์เนี่ยออกบวชเลย ถ้าพระองค์เนี่ยอยู่เป็นฆราวาสเนี่ย พระองค์จะได้เป็นพระจักรพรรดิ อีกไม่นานนี่แหละ แก้วนะรัตนะคือจักรรัตนะจะปรากฏขึ้นแก่พระองค์ พระองค์จะได้ครอบครองทวีปใหญ่ทั้งสี่มีทวีปน้อยอีก 2,000 เป็นบริวาร เพราะฉะนั้นเนี่ย พญามารเนี่ยพยายามเอาสมบัติซึ่งเป็นมนุษย์สมบัติจักรพรรดิเนี่ยพระจักรพรรดิมาล่อมาผูกให้เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเปลี่ยนพระทัยอย่าออกบวช แต่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยไม่ทรงยินดีนะไม่ทรงยินดีในสมบัติทั้งหลาย ท่านจึงตัดสินใจออกนะ มหาภิเนษกรมออกบวช มารตนนี้ก็ไม่ยอมลดละ ติดตามไปทุกฝีก้าว เมื่อคราวที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย เสด็จขึ้นนั่งบนรัตนบัลลังก์ ที่ใต้ควงไม้สีมหาโพธิ์เนี่ย พญามารตนนี้เนี่ย ก็พาสมัครพรรคพวก ยกกองทัพมา ทำให้นะเทวดาทั้งหลายแตกตื่นพากันตราการหนีไปสิ้น ทอดทิ้งพระโพธิสัตว์เอาไว้เพียงลำพังพระองค์เดียว มารเนี่ยมากันมืดฟ้ามัวดินเข้าห้อมล้อมบีบบังคับขู่ตะคอกทำท่าขึงขัง เพื่อจะให้พระผู้มีพระภาคเจ้าในตอนนั้นที่ยังไม่ได้ตรัสรู้เนี่ยมีความตื่นกลัวแล้วลุกจากรัตนบัลลังก์ แต่ในคราวนั้นพระโพธิสัตว์เนี่ยมีพระทัยตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไม่กลัวพญามาร ก็นั่งนะนิ่งสงบเฉยๆ ฝ่ายพญาปรนิมิตวสวัสดีมารเนี่ย แปลงร่างเป็น พญายักษ์พญามารเนี่ยหน้าตาน่ากลัวมีมือตั้งพันมือนะกวัดแกว่งอาวุธไปมาพวกเทวดาทั้งหลายที่ฝักใฝ่ฝ่ายมารเนี่ยซึ่งเป็นพวกเดียวกันเนี่ย ก็แปลงร่างให้มีรูปร่างน่าเกลียดน่าสะพรึงกลัวต่างๆกันไป ตามคำพรรณนาของที่เขากล่าวเข้าไว้ใน พระไตรปิฎก มารพวกนี้เนี่ยเป็นเทวดานะไม่ใช่กระจอกงอกง่อยเป็นผีไตหาไตโหงเป็นผีกระจอกงอกง่อยนี่ถือว่าเอ้ยไม่ได้อย่างนี้ อย่างนี้ถือว่าชั้นปลายแถวลูกน้องชั้นปลายแถวแต่มารที่กำลังกล่าวถึงที่ว่าขัดขวางผู้ปฏิบัติเนี่ย อันนี้โดยมากแล้วจะเป็นเทวดาซึ่งมีความเห็นผิด มีความคิดเห็นเป็นคนละทางกับพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธเจ้าสอนให้ละมันสอนให้เอาพระพุทธเจ้าสอนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดำมันก็บอกว่าเป็นขาวพระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งนี้ผิดมันบอกว่าถูกและมันชอบมายุชอบมาดลใจคำให้ผู้ปฏิบัติเนี่ย หลงไหลไปกับคำพูดของมันเพราะฉะนั้นจึงได้ว่าการปฏิบัติเนี่ย ต้องได้อาจารย์ซึ่งมีความรู้ความสามารถจริงรู้แจ้งเห็นจริงได้มรรคได้ผลแล้วเนี่ยจึงจะมาสอนลูกศิษย์สมควรจะสอนลูกศิษย์ได้ ถ้าเอาปุถุชนไปสอนปุถุชนเนี่ยไฉนเลยล่ะมันจะสามารถบรรลุนะเป็นผู้ที่หลุดพ้นได้เพราะฉะนั้นปุถุชนจะสอนปุถุชนก็สอนไปเพียงแค่กำลังปัญญาของตัวเท่านั้นจะเกินกว่านี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยปุถุชนถ้าจะหาครูบาอาจารย์ก็ต้องให้เป็นครูบาอาจารย์ซึ่งมีมรรคผลนะอย่างน้อยๆก็เป็นพระโสดาบันละ อย่างน้อยก็จะสอนให้ท่านเนี่ยตั้งอยู่ในภูมิพระโสดาบันได้นะพระโสดาบันเนี่ยก็จะไม่สามารถสอนความรู้ภูมิของตัวเองให้เกินไปกับ ภูมิของตัวเองเป็นพระสกิทาคามีได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเทวดาพวกนี้เนี่ย มันหลอกหลอนมาตลอดเวลาให้พระเนี่ย ในสมัยครั้งพระพุทธกาลเนี่ยนะมันก็เที่ยวหลอกหลอนให้พระเหล่านี้เนี่ยเกิดหลงผิดกันมาแล้วเช่นในคราวหนึ่งภิกษุ500รูปเนี่ยนะถูกมารเนี่ยเข้ามายวนยั่วยุว่า นะต้องปฏิบัติอย่างนี้อย่างนั้นสุดท้ายแล้วจึงทำให้พระเนี่ยนะปลงสังขารตัวเองฆ่าตัวเองบ้างวานซึ่งกันและกันฆ่ากันบ้างหนักเข้าก็ฆ่ากันไม่ได้ก็เลยจ้าง นะคนซึ่งมาทำงานวัดเนี่ยในมฤคะเนี่ยนะฆ่าเสียบ้างจนกระทั่งตายไปเสีย500พระพุทธเจ้าเนี่ยจึงบัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุเนี่ยฆ่าสัตว์โดยเฉพาะมนุษย์เนี่ยตัวเองเนี่ยภิกษุเนี่ยฆ่าไม่ได้เลยนี่แหละสาเหตุก็มาจากมารพวกนี้เนี่ยมันมายุนะมันมาประพฤติแสดงตัวให้เห็นผิดมาพูดชมเชยว่าการตายเนี่ยดีตายแล้วดีอย่างนั้นตายแล้วดีอย่างนี้มายุพระเนี่ยท่านรู้ไม่จริงท่านก็เลยนึกว่าไอ้มารที่มาพูดเนี่ยมันพูดถูกพูดดีก็จึงได้เอาความตายอันนี้เนี่ยนะเป็นทางออกพากันฆ่ากันตายเสียไม่ใช่น้อยตั้ง500คนพระพุทธเจ้าเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมิได้ห้ามปรามเพราะว่าเสด็จอยู่ในที่เร้นลับที่หนึ่งห้ามบุคคลใดบุคคลหนึ่งเข้าไปหายกเว้นพระอานนท์เท่านั้นที่นำอาหารไปส่ง และพระอานนท์เนี่ยก็ไม่ได้ กราบบังคมทูลถวายว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น เมื่อครบ7 วันแล้วเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยจึงเสด็จออกมาจากที่เร้นลับแห่งหนึ่ง เมื่อออกมาแล้วปรากฏว่าเห็นพระภิกษุสงฆ์เบาบางไป จึงถามพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ทำไมพระภิกษุสงฆ์เนี่ยจึงเบาบางไป พระอานนท์เนี่ยจึงกราบบังคมทูลถวายรายงานตามความเป็นจริงทุกประการ และพระอานนท์เนี่ยจึงได้กราบบังคมทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าขอพระองค์เนี่ยจงแสดงนะพระธรรมเทศนา ซึ่งเป็นธรรมซึ่งมีความผาสุกมีความสบายมีความหลุดพ้นดีกว่านะเรื่องการปฏิบัติปลงอสุภกรรมฐานอย่างนี้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงแสดงต่อไปว่าเมื่อคนเราเนี่ยพิจารณาร่างกายสังขารว่าเป็นของไม่สวยไม่งามเป็นของน่าเกลียดเป็นของที่ไม่พึงควรยึดติดแล้วพิจารณากลับไปกลับมาความน่าเกลียดปรากฏเป็นอสุภะแล้วเนี่ยให้ยกจิตขึ้นเจริญอานาปานสติแล้วเจริญสติปัฏฐานสี่ต่อไป นะให้ปฏิบัติอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะได้นะเอาความรู้ไปแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคราวต่อไปนี่จะมาพูดถึงบุพกรรมของภิกษุ500ว่าทำไมต้องมาฆ่าตัวตายอ่ะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเจริญพร
สาธุครับ